ทะเลของเรา
ทะเลของเรา บทที่ หก หน้าที่ของคนไทยในการปกป้องทะเลและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
วันนี้กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว ในบทที่ หก เรื่อง หน้าที่ของคนไทยในการปกป้องทะเล และผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
ว่าแต่ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลคืออะไรกันหรอรัก
อ๋อ หมายถึงผลประโยชน์ที่ประเทศไทยพึงได้รับจากทะเล หรือเกี่ยวเนื่องกับทะเล ทั้งภายในน่านน้ำไทย หรือน่านน้ำอื่น รวมทั้งชายฝั่งทะเล เกาะ พื้นดินท้องทะเล และใต้พื้นดินท้องทะเล หรืออากาศเหนือท้องทะเลด้วย ทั้งนี้ไม่ว่ากิจกรรมใดในทุกๆด้าน เช่น ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมทางทะเล การขนส่ง การท่องเที่ยว ความมั่นคง ความสงบเรียบร้อย
แล้วทั้งการปกป้องดูแล การใช้ประโยชน์จากทะเลในภาคแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ย มีเป้าหมายอะไรหรอรัก เราเริ่มสับสนแล้วเนี่ย
ค่อยๆฟังตามลำดับนะเล โดยหลักๆจะมีอยู่สี่ข้อนะ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ได้รับการรักษาฟื้นฟูให้มีความสมบูรณ์ และยั่งยืนเป็นฐานการพัฒนาประเทศ ทางเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอง ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ได้รับการดูแลรักษาอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพเพื่อลดมลพิษ และผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนและระบบนิเวศ สาม เกิดความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์ ลดความขัดแย้งของการพัฒนาที่ใช้ฐานทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล บรรเทาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดภัยพิบัติทางธรรมชาติ สี่ มีระบบและหน่วยงานบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่มีประสิทธิภาพ และเป็นเอกภาพบนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรม สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ กฎหมาย ข้อตกลงระหว่างประเทศต่างๆ ที่ประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิก โดยยึดถือผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ ว้าว เก่งมากเลยรัก ครูจะเพิ่มเติมให้อีกนิดนะเด็กๆ ในฐานะพลเมือง เรามีหน้าที่ในการช่วยรับผิดชอบ ต่อทะเลในท้องถิ่นกันอย่างไรบ้าง หนึ่ง สนับสนุนภารกิจของหน่วยงานราชการที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย และรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล สอง ช่วยเหลือราชการเมื่อได้รับการร้องขอ อาทิ การให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รัฐ ขณะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล หรือการให้ข้อมูลข่าวสารทางทะเล ที่เป็นประโยชน์ต่อทางราชการ สาม เคารพกฎหมาย เคารพสิทธิ และเสรีภาพของผู้อื่น เคารพหลักความเสมอภาค ยึดมั่นในความถูกต้อง และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ในทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทะเลและชายฝั่ง สี่ ศึกษา ทำความเข้าใจ และปฏิบัติตามกฎหมายทางทะเลโดยเคร่งครัด ห้า เรียนรู้ เผยแพร่ และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของชาติทางทะเล และรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ดังกล่าวในทุกภาคส่วน หก ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง หรือปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน เพื่อลดปริมาณคาร์บอนฟุตพรินท์ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิของมหาสมุทรสูงขึ้น ทะเลเป็นกรด เจ็ด เลือกบริโภคอาหารทะเล หรืออาหารประเภทอื่น ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อความยั่งยืนของระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อมทางทะเล หนูจะพยายามทำตามให้ได้ทุกข้อเลยค่ะครู เพื่อทะเลสวยๆของพวกเรา ดีมากเลยจ้ะ คนรุ่นหลังแบบพวกหนู จะได้มีทะเลสวยๆให้มาเที่ยวพักผ่อนกันจ้ะ
ผมก็จะช่วยรักษาทะเลอีกคนครับ เราจะได้มีทะเลสวยๆเล่นแบบนี้ไปนานๆ
ดีมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราคงต้องขึ้นจากทะเลกันได้แล้วนะเด็กๆ
เพื่อนๆ ผมต้องกลับแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับ
อย่าลืมดูแลรักษาทะเลแสนสวยของพวกเราด้วยนะคะ
เพื่อทะเลแสนสวยของพวกเรา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย